เพราะว่าเรียกมันแล้วมันก็ไม่ออก
ใช่ใช่มันจะเดินหนีที่แรกมันเดินมาแล้วมันเดินหนี มาเลยมา
ไป
ครับมากิ๊กกิ๊กกิ๊กมา
มาเร็วเร็ว
มาเลยมากิ๊กกิ๊กกิ๊กโอ้ยมีตรง มาเร็ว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  เอออยู่แล้วเออนักจะไปไหน
จับมาเลยใส่ตะกร้าเลย
เลยตะกร้าเลย
ก้าวเลย
เดี๋ยวยังมาเอาเชือกนี้ขึ้นก่อนเอาถ่ายรูปเหรอเอาแม่
เสร็จไหม
ผมโยนข้าวลงไปให้นะครับ อยู่ข้างล่างนู้นนะครับ ไม่รู้จะช่วยยังไง3 ตัวครับ
เอาบันไดทีนี้ เอาเก็บของตัวนี้ออกก่อน จะได้เอาบันไดขึ้นง่ายๆ โอเค
เพราะฝั่งนู้นน่ะมันน่าจะทะลุเข้าป่าได้เลยเพราะว่ามองทะลุเลย
ก็ได้ไปทะลุฝั่งนู้นไป
เพราะว่าเรียกมันแล้วมันก็ไม่ออก
ใช่ใช่มันจะเดินหนีที่แรกมันเดินมาแล้วมันเดินหนี ไปแล้วไปแล้ว
ได้ยัง
ยัง
มาเลยมาเลยมา มาเร็วมาเร็วมาเร็วมา มาเลยมาลุยมาเร็วมาเร็วมามามากิ๊กมาเร็ว เร็วมามาเร็ว มาเร็วมาเร็วมา
เฮ้ย
มาเร็วมา
ไป
ครับ
มากิ๊กกิ๊กกิ๊กมา
มาเร็วเร็ว
มามาเร็วมากิ๊กกิ๊กกิ๊กโอ้ยมีตรง มาเร็ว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  เอออยู่แล้วเออนักจะไปไหน
จับมาเลยใส่ตะกร้าเลย
เลยตะกร้าเลย
ก้าวแล้ว
ไง
เดี๋ยวผูกให้มันตึงดีก่อน
โอเค อ่ะขึ้นเลย อ่ะครับ
เอาพี่เล็กประคองดึงเชือกเส้นนี้ขึ้นมาด้วยก็ได้ เดี๋ยวนะเอา พี่เล็ก เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งพี่เล็กไปก่อน พี่เล็กขึ้นหาที่ขึ้นก่อนเอามา
กูจะเอาหมดเลยวะ
ได้แล้ว
เอาบนด้วย เชือกไปก่อน
อ่ะ นัด